เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มกาชานะครับผมมีเพชรทั้งหมด 10,000 เพชรนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะ 10,000 เพชรนะครับผมเราจะมาสุ่มแพ็คอะไรนั้นครับไปดูกันเลยนะฮะ แพ็คที่เราจะสุ่มวันนี้นะครับก็จะเป็นแพ็คของ The Great Old นั่นเองนะครับผมแพ็คนี้จะประกอบไปด้วยครับโอเบลิสนะครับผม โอซิลิสนะครับแล้วก็ลานะครับผมไคลานะครับแล้วก็จะเป็นพวกเอ็กโซเดียทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าผม จะลองสุ่มดูนะครับแล้วก็จะลองจัด deck พวกนี้ดูนะครับเพราะว่า เห็นหลายช่องเขามี พระเจ้ากันนะผมก็อยากจะมีแบบ feel แบบประมาณว่าให้คู่ต่อสู้ร้องโอ้ my god นะฮะ
ไอ้สอง
เดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คฟรีก่อนนะครับ1แพ็คนะครับเราจะได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ แพ็คฟรีอันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ โอ้โหของจริงด้วยนะเนี่ย10แพ็คนะครับผม 1,000 เพชรแรกนะครับผมไปเลยฮะ โอ้โห มี UR 1นะครับผมแล้วก็เป็น SR อีก1นะครับ SR มีทั้งหมด2นะครับผมเดี๋ยวผมขอ skip เลยแล้วกันนะฮะ skip มาได้ โอ้โหเอาเรื่องอยู่เลยเนี่ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ไปต่อนะครับผม10แพ็คนะครับผม มี UR 1นะครับ SR 2นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกันดีกว่านะครับผม แพ็คที่1นะฮะ เฮ้ยมี SR 1 SR ใบนี้ได้เป็น ทิงแดงเจอร์นะครับผม ไปต่อนะครับแพ็คที่2นะฮะ เป็นอะไร โอ้ โหเงียบกิ๊บ แพ็คที่3เป็น SR SR แบบนี้เราต้องมี SR ติดมือมาแน่นอนนะโอ้โหเปิดมาดำปีเลย เปิดมา SR จะมีอยู่ใน ด้านหน้าหรือด้านหลังนะเปิดมาเลยฮะ เฮ้ย SR แน่นอนครับอันนี้เป็น เฮ้ยมิลเลอร์ฟอร์ส แพ็คที่4นะฮะ เงียบกิ๊บเหมือนเดิมครับผม
กวนตีนขมับแม่ง
เงียบจริงๆนะฮะ แพ็คที่5เป็น SR ด้วยนะครับผม โอ้ SR ยังไม่ขึ้นแสงเลยนะ เราไล่เปิดเลยแล้วกันนะฮะ SR โอ้ SR ไปไหนเนี่ย ผมโดนต้มหมดทุกคน แพ็คที่ 6 นะครับผม แพ็คที่ 6 มาแล้ว มืดอย่างนี้ ได้เป็นใบสุดท้ายได้เป็นอะไร โอ้โห
นี่แหละ
นี่มันแพ็ค R การันตีหรือไงครับเนี่ย แพ็คที่ 7 นะฮะ เฮ้ย SR SR ทุกคน SR อยู่ไหน อะไรเปิดกันเลยนะฮะ โอ้โห ผมจะได้เด็กเล่นเด็กพระเจ้าไหมเนี่ย ซองที่ 8 นะฮะ โอ้โห เงียบจริงๆ มาครับ แพ็คที่ 9 แพ็คที่ 9 เป็น SR เปิดมาแล้วครับ โอ้โห UR ข้างหน้าเลย ยังไงเนี่ย UR ได้เป็น โอ้โห ไคตอนนะฮะผม แพ็คที่ 10 UR แน่นอนนะสีแบบนี้ UR เราจะได้เป็นอะไรนะครับ โอ้โห UR ข้างหลังด้วยฮะ น่าจะ UR จะเป็น UR เป็นไข่ลานะฮะ
Okay.
ไข่ลานี่ของจริงนะฮะ ผมบอกเลย อีก 10 แพ็คนะฮะ SR ทั้งหมดนะครับผม 5 นะครับผม 5 แพ็คนะฮะ เดี๋ยวเรามาไล่เปิดกันนะครับ แพ็คที่ 1 นะครับผม อันนี้เป็น R อยู่แล้วครับ แรนะฮะ ไปแพ็คที่ 2 ต่อเลยครับ SR นะครับผม อันนี้ SR อยู่ตรงไหน โอ้โห เปิดมามืดอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมก็รูดเลยแล้วกันนะฮะ SR ไปไหนวะเนี่ย แพ็คที่ 3 โอ้โห เปิดมา SR แบบนี้ ใบแรกเลยนะ เฮ้ย 2 ใบเลยเหรอ SR โอ้โห ของจริง แต่ผมอยากได้เกี่ยวกับพระเจ้ามากเลยตอนนี้ พระเจ้าไม่ออกเลยนะเนี่ย SR กับแพ็คที่ 4 ของเรานะ เฮ้ย UR ตรงกลางเลย UR จะเป็น โอ้โห โอซิริสนะฮะ แพ็คที่ 5 แพ็คที่ 5 มืดขนาดนี้ น่าจะไม่มีอะไรแน่เลยผมว่า นี่อ่ะ ไม่มีอะไรจริงๆด้วยนะฮะ แพ็คที่ 6 กับ SR นะฮะผม SR จะได้อะไรฮะ ตรงกลางเป็น SR แพ็คที่7อุ้ยพี่โฮปมาแล้วครับ พี่โฮปของเราฟันมาโอ้ยยู SR 2ใบ SR 2ใบเลย เปิดมาเป็น ได้เล่นอยู่ได้เล่นอยู่นะเนี่ย แพ็คที่8นะฮะ แพ็คที่8เงียบกริบเงียบลูดทิ้งซะ แพ็คที่9โอเบลิสยังไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้โหแพ็คที่9เขาเงียบเหมือนเดิมนะ แพ็คที่10กับ SR ของเขา แพ็คที่11นะโอ้โหได้3ใบเลยทีเดียวนะ ดีไงล่ะ SR โอ้โหอีก2ใบ SR พระเจ้าช่วย อะไรกันวะนะ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับกับอีก 1,000 เพชรนั่นเองนะครับผม โอ้6ซองนะฮะ ไล่เปิดเลยแล้วกันนะ UR อันแรกของเราจะเป็นอะไร UR ข้างหลังด้วย พระเจ้าต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้นี่ล่ะ ลาไป1ครับผม แพ็คที่2นะฮะ แพ็คที่2แพ็คที่2เป็นSR ครับอยู่ตรงกลางนะ SR นี้จะเป็นการ์ดอะไรนั้นหัว Exodia นั่นเองนะครับผม ไปครับแพ็คที่3แพ็คที่3เนี่ย SR เหมือนกันโอ้ SR อยู่ตรงกลางนะเปิด SR เราจะได้เป็นอะไร หัว Exodia อีกแล้วนะ ไปต่อครับผม แพ็คที่4นะฮะ แพ็คที่4เปิดมาเป็นโอ้โหมืดตึ๊บนะฮะ จะมี SR UR โผล่มาบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยนะฮะ น่าจะเป็น R การันตีนะฮะ แพ็คที่5แพ็คที่5ของเรา เฮ้ยเปลี่ยนเป็น SR ผู้ชม SR เราอยู่โอ้โห UR เลย ของจริงนะเนี่ย ดวงพี่ผมว่าดวงผมมาผู้ชม UR เป็น โอเบลิสนั่นเองนะฮะ โอเบลิสมาแล้ว ยังไงแพ็คที่6เปิดมาแล้วครับผมโอ้โหเงียบกริบขนาดนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ไปต่อครับแพ็คที่7นะกับ UR ของเรานั่นเองนะครับผม แพ็คที่7เปิดมาเป็นแพ็คที่7นะโอ้ย UR ใบแรก รูดก่อนเลย UR จะเป็นอะไรนั้น UR เป็น แพ็คที่ 8 นะครับ แพ็คที่ 8 เราจะได้อะไร SR SR จะได้อะไรนะฮะ SR โอ้โห แพ็คที่ 9 แพ็คที่ 9 เงียบกริบขนาดนี้ลูดทิ้งซะ แพ็คที่ 10 กับ UR ของเขานะฮะ UR ได้อะไร เฮ้ย UR จะมาอยู่ตรงไหน โอ้โหมืดอย่างนี้ลูด UR มันจะโผล่มาจากตรงไหนครับเนี่ย UR ข้างหลังนี่ละไข่ลา ไข่ลาของจริง ไปต่อนะฮะ โอ้โห ของจริง SR ซองแรก ยังไงแพ็คแรก SR ของเรา อยู่ข้างหน้าด้วย นี่ล่ะ Happy Lady มาจากไหนเนี่ย ไปครับแพ็คที่ 2 SR นะฮะ จะได้เป็นอะไรนั้น ใบที่ 2 อีกแล้ว เฮ้ย 2 ใบติด ของจริง แพ็คที่ 3 กับ SR SR นี้จะได้อะไรฮะ รอบนี้ SR อยู่ด้านหลังนะครับผม SR ได้เป็น โอ้โห โซคอซิ่งนะฮะ น่าจะได้เล่นแล้วฮะนี่ก็เป็น UR ครับแพ็คที่ 4 นะฮะ UR มาแน่นะฮะจังหวะนี้ UR ตรงกลางซะด้วยนะผู้ชม ยังไง เฮ้ย UR 2ใบเลย โอเบลิสนะฮะ แพ็คที่ 5 กับ SR SR เงียบไปนะ ใช่ไหม SR เนี่ย เฮ้ย SR มา 1นี่อะไรเฮ้ย UR เลย ตูนเหรอ ไม่ได้เล่นฮะ แพ็คที่ 6 นะฮะ UR UR หรือเปล่า เฮ้ย สีแบบนี้อาจจะเป็น UR ก็ได้ เปิดมาเป็น UR โอซิลิสของเรานั่นเองนะฮะ แพ็คที่ 7 เงียบคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ นี่ล่ะ ไม่มีจริงด้วย แพ็คที่ 8 นะฮะ แพ็คที่ 8 โอ้โห เงียบเกินไปแล้วนะผู้ชม แต่ก็เงียบจริงอ่ะ เกลือสุดๆ แพ็คที่ 9 นะกับ SR นะฮะ SR จะได้อะไร โอ้โห SR อยู่ตรงกลางด้วย SR SR ได้เป็น ไวท์ไนท์ด็อกมาติก้ามาไงครับเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในแพ็คนี้ใช่หรอ แพ็คที่ 10 นะเป็น SR นะฮะ โอ้โห ข้างหลัง เจ็บปวดนะฮะ ไปครับผมอีก1,000 เพชรนะฮะ ยังไง ไปเปิดเลยละกัน แพ็คที่1นะฮะ โอ้โหเงียบกริบ ไปต่อครับกับแพ็คที่2ครับ SR SR จะอยู่ตรงไหนครับข้างหน้าหรือข้างหลังโอ้โหโผล่เป็น UR เลยนะ UR เป็นการ์ด เฮ้ย แพ็คที่3นะ SR นะฮะ SR แพ็คนี้เงียบกริบเลย มันเกลือเกินไปหรือเปล่า เกลือเกินไปเปล่าแพ็คที่4นะฮะ โอ้โห เงียบขนาดนี้เกลือเกิน
จะบ้าหรือไง
เกลือแบบขั้นสุดอะฮะ แพ็คที่5แพ็คที่5โอ้โหเงียบขนาดนี้น่าจะไม่มีอะไร ผมว่าเงียบเกิน
กวนตีนขมับแม่ง
นี่แพ็คที่5แพ็คที่6ครับเป็น SR นะฮะ SR เราจะได้อะไรนั้นโอ้โหมืดขนาดนี้รูดดีครับ ไม่มีอะไรเลย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย ไปต่อครับแพ็คที่7นะฮะ SR อยู่ไหน SR โอ้โห แพ็คที่8แพ็คที่8นะฮะ โอ้โหเงียบกริบ เฮ้ยข้างหน้าน่าจะเป็น SR แพ็คที่9นะฮะ ยังไงแพ็คที่9ของเรา เฮ้ย SR 2ใบข้างหน้าหมดเลย ข้างหน้าเป็น
What? What the fuck?
ถือว่าเล่นยากแพ็คที่10นะฮะ แพ็คที่10น่าจะเอ้ย UR ข้างหลังเลยเหรอ โอ้โห SR ก็มาเลยเนี่ย ข้างหลังเป็นใบอะไรนั้น UR ที่ได้มาเป็นลานะโอ้โห ลาของผม มาแล้วนะครับผู้ชม อีก 1,000 เพชรนะครับไปฮะ โอ้โห SR ทั้งหมดจะมี5แพ็คนะฮะ นี่ SR มาแล้ว ขอ UR บ้างได้ไหม SR 2ใบกันเลยทีเดียวนะฮะ ไปต่อนะฮะแพ็คที่2แพ็คที่2เป็นอะไร น่าจะไม่มี SR UR ก็น่าจะไม่มีนะฮะ โอ้โหเงียบจริงๆนะอันนี้ แพ็คที่3 SR นะฮะ SR เราต้องมาดูดิข้างในจะเป็นอะไรนั้นนะโอ้โหมือนี้ผมว่าโดนหลอกแน่ๆเลยรูดเลยละกันนะเฮ้ย โซคอสซิ่งอีกหนึ่งนะฮะ แพ็คที่4แพ็คที่4นะฮะ แพ็คที่4เงียบกิ๊บก็ลูดทิ้งเลยละกันนะฮะ เฮ้ย โซคอสซิ่ง
ไอ้สอง
เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย แพ็คที่5แพ็คที่5นะฮะ โอ้โหเงียบกริบขนาดนี้
มึงบ้าหรือเปล่า
เกลือสุดๆแพ็คที่6ยังไงแพ็คที่6เฮ้ย SR ข้างหลัง โอ้โห ไปต่อกับแพ็คที่7นะฮะ เฮ้ยแพ็คที่7เปลี่ยนเป็น SR SR ได้อยู่โอ้โหไม่บอกด้วยไม่บอกด้วยลุ้นมากเลยนะเนี่ยรูดดีครับ อ้าว คนนั้นไม่หลอกผมอะ แพ็คที่8เฮ้ย SR จะเปลี่ยนสีเป็นสีทองไหม จะโอ้โหไม่เป็น S ไม่เป็น UR ให้ด้วย หาลุ้น SR กันนะฮะ SR เป็น แพ็คที่9แพ็คที่9เป็น เฮ้ย UR ข้างหลัง โอ้โหโอซิลิสอีกหนึ่งนะฮะ แพ็คที่10 SR มาแน่ SR มาแน่ อยู่ไหนล่ะ SR ตอนนี้ สักใบหนึ่ง SR สักใบหนึ่ง ยังไง SR ข้างหลังโอ้โห อย่างชอบ ไปต่อนะครับกับอีก10แพ็คนะฮะ เฮ้ย UR อย่างเยอะ มาเด้ อันแรกจะเป็นแค่ R นะฮะ เปิดมาเป็นอะไร โอ้โห R ล้วนๆเลย แพ็คที่2 UR มาแล้วนะฮะ ยังไง UR นี้เราจะได้อะไร เฮ้ย UR ข้างหน้าเลย ได้เป็นลูกี้วอริเออร์เลดี้นะฮะ แพ็คที่3แพ็คที่3โอ้โหเงียบกริบอย่างนี้ลูดทิ้ง ไปต่อกับแพ็คที่4นะฮะ แพ็คที่4เป็นเฮ้ย SR อยู่เกือบข้างหลังเลยนะเนี่ย SR เป็น โอ้โห อย่างชอบ แพ็คที่5แพ็คที่5เป็นอะไรนั้น แพ็คที่5โอ้เงียบเกิน เงียบเกินไปหรือเปล่า แพ็คที่6นะฮะ น่าจะเงียบเหมือนเดิมนะ รอบนี้ใช้คำว่าสงัดได้เลยดีกว่านะฮะ
หมอช่วยเพื่อนผมด้วยครับหมอ
ต่อกับแพ็คที่7นะฮะอย่าไปท้อฮะ เฮ้ย UR SR มาพร้อมเลย พระเจ้าช่วย SR ก่อนนี่ล่ะ UR เป็นอะไรนั้น โอ้โห Hot Red Dragon นะ แพ็คที่8นะครับผม SR ตรงกลางนะฮะ ได้เป็น SR Exodia อีกแล้วนะ Exodia เยอะเกินแพ็คที่9เป็น UR ด้วย UR ของเราจะเป็นอะไร โอ้โห UR เปิดมาเป็น TG Hyper Rebellion นะฮะ แพ็คที่10 UR โอ้โห พี่โฮปฟันให้หนึ่งทีนะ ยังไงแพ็คที่10 UR ไปไหน UR เป็นเฮ้ยลาอีกหนึ่งครับผม ของจริง อีก 2,000 เพชรครับสุดท้ายนะฮะ โอ้โห เปิดเลยแล้วกันนะ เป็นอะไรนั้น เฮ้ย เงียบอีกแล้ว แพ็คที่2นะฮะ แพ็คที่2เป็น SR SR อยู่ตรงไหน SR โอ้โห Pot of Desire นะครับผม แพ็คที่ 3 เป็น UR ด้วย เรามาลุ้นกันนะครับว่า UR จะอยู่ตรงไหนนะครับผม UR อยู่ตรงไหน โอ้โห ซ่อนอีกแล้ว UR ของเราเปิดมาพึบ Soul Crossing เฮ้ย Virtual World Beat นะฮะ ไปต่อกับแพ็คที่ 4 นะครับผม แพ็คที่ 4 จะเป็นอะไรนั้น น่าจะไม่ใช่ SR และ UR แน่นอนนะ เปิดมาน่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ย สั่นแบบนี้ SR โอ้โห SR ของจริงด้วย ไปต่อกับแพ็คที่ 5 เลยนะฮะ SR ด้วยนะ แพ็คนี้เปิดมาเป็นSR อยู่ไหนอะฮัลโหล SR อยู่ไหนก็รูดดีครับ เฮ้ย ชัดแล้ว นี่แหละ SR โอ้โหสลามาเกตแพ็คที่ 6 นะฮะเงียบกริบอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลย แพ็คที่ 7 เงียบเหมือนเดิมนะ แพ็คที่ 7 นะฮะอ๋อไปต่อฮะ แพ็คที่ 8 นะครับ แพ็คที่ 8 SR ข้างหน้า SR ที่จะได้เป็น SR เฮ้ย แพ็คที่ 9 ที่ 9 อุ๊ย SR อยู่ข้างหลัง SR ที่เราจะได้นั้นคือเวสฟิลนะฮะ ไปต่อกับแพ็คที่ 10 นะครับผม แพ็คที่ 10 เราจะโอ้ย SR 2 ใบเลย SR 2 ใบ เปิดมาเป็นอันแรก Dark Differ นะฮะ SR ใบที่ 2 เป็น Soul Crossing นั่นเองนะฮะ10 แพ็คสุดท้ายนะ จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะฮะ โอ้โห มี UR 2 นะครับ แล้วก็ SR อยู่ที่ประมาณ 4 นะครับผม เรามาเริ่มลุ้นกันเลยนะฮะ UR แพ็คแรกเป็นอะไรนั้น เรามาดูกันเลย โอ้โห SR 2 ใบเลยเนี่ย และ UR ผมไปไหนอ่ะ โดนหลอกกันทุกคน เฮ้ย Lightning Storm อีกใบหนึ่งเนี่ย ไปต่อกับแพ็คที่ 2 เลย UR เหมือนกันนะ เราจะโดนหลอกอีกหรือไม่นะ หรือจะเป็น UR ของจริงนะฮะ โอ้โห ไม่ขึ้นอย่างนี้นะ เราก็รูดอย่างสิ้นหวังเลยนะ แพ็คที่ 3 นะ เงียบอย่างนี้น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ย SR 1 ใบ ข้างหลังด้วยนะ น่าจะเกี่ยวกับเด็กนี้ เป็นอะไรที่เปิดมา โอ้โห แพ็คที่ 4 นะฮะ SR แน่นอนอันนี้ SR เราจะได้เป็นอะไรนะฮะ เฮ้ย UR เลย ข้างหน้าด้วย ลูดเลยแล้วกันนะ เฮ้ย SR ก็มา UR ก็มา แพ็คที่ 5 SR อีกแล้ว SR ที่เราจะได้นั้นคือ โอ้โห UR เลยทีเดียวนะ ลูด UR จะได้เป็นอะไร เปิดมาเป็น ลายอีกใบนะ ลาขึ้นเด็กกันเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้ แพ็คที่ 6 นะฮะ แพ็คที่ 6 ไม่มีอะไรนะ รูดเลยนะ แพ็คที่ 7 นะ เฮ้ย เปลี่ยนสี เป็น SR แพ็คที่ 7 เป็น SR ที่เราจะได้นั้นคืออยู่เกือบตรงกลางเลย SR ที่เราได้นั้นคือ ไปต่อครับแพ็คที่ 8 นะฮะ อย่าไปท้อนะฮะแพ็คที่ 8 เฮ้ยมืดอย่างนี้น่าจะไม่มีอะไร โอ้โห ของจริง
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แพ็คที่ 9 SR เปลี่ยนเป็น UR ให้หน่อยได้ไหมคนนามิเกลือมากเลย เฮ้ย ได้เป็น โอ้โห ซ้ำเยอะมากเลยนะเนี่ยครับ แพ็คสุดท้ายของเรานะฮะ แพ็คที่ 10 ได้เป็น โอ้โห น่าจะไม่ใช่ SR และ UR แล้ว เอ้ย UR ข้างหลัง ใบแรกเป็น โอ้โห ไล่เปิดทีละใบเลยนะฮะ UR ของเราจะเป็นอะไรนั้นนะฮะ มาดูกันเลยฮะ ไคลา โอ้โห พระเจ้าช่วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาของเรานะครับ หาเด็กพระเจ้านะฮะโอ้โหผมนี่ถึงกับร้องเลย เกลือสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าที่เราเปิดได้อะไรไปบ้างนะฮะ ที่เราได้ทั้งหมดนะครับ ขาดใบนี้นะฮะ โอ้โห เราก็น่าจะต้องไปย่อยกันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็จะน่าจะลองมาจัดเด็กดูนะครับ ยังไงถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับ เราจะมาเล่นเด็กอะไรหรือจะมาเปิดกาชาอะไรนะครับ มาดูกันคลิปถัดไปนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ